ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพของฉลามวาฬขนาดใหญ่นะครับยาวนี่หกเมตรเลย
โอ้โห
มาว่ายน้ำมาอวดโฉมนะครับที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นักท่องเที่ยวที่ดำน้ำอยู่เนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจกันเลยนะครับซึ่งเนี่ยมันก็สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยครับ ตัวใหญ่มากนะคุณพลอย
ใช่ค่ะถ้าเจอใกล้ๆแบบนี้น่าจะแอบตกใจอยู่เหมือนกันนะ
แต่สำหรับนักดำน้ำบางคนก็ชอบเหมือนกันนะอ๋อฉลามวาฬขนาดใหญ่ความยาวประมาณหกเมตรกำลังว่ายน้ำหากินอยู่นะครับบริเวณอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังดำน้ำชมปะการังกันอยู่นะครับก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยพบเห็นฉลามวาฬขณะดำน้ำนอกจากนี้บริเวณดังกล่าวก็ยังมีฝูงปลามีสัตว์น้ำอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นายทีฆวุฒิศรีบุรินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ท่านบอกว่าการที่เราเห็นฉลามวาฬเข้ามาหากินในพื้นที่ตรงนี้บ่อยครั้งก็เนื่องจากว่าในระยะนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูจากฤดูร้อนเข้าสู่หน้ามรสุมทำให้แพลงก์ตอนที่เป็นอาหารของฉลามวาฬเนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมากเลยที่ผ่านมาจำนวนเรือนำเที่ยวลดลงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศใต้ทะเลได้ฟื้นตัวกลับมาสมบูรณ์สัตว์ทะเลหายากอย่างเช่นฉลามวาฬนอกจากนี้นะครับก็มีฉลามหูดำวาฬโอมุระก็กลับเข้ามาหากินในพื้นที่ให้เราได้เห็นกันมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับท่านก็เตือนนะครับว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ตัวฉลามวาฬด้วยเนี่ยควรปฏิบัติดังนี้คือเมื่อเราพบเห็นฉลามวาฬก็คืออย่าไปแตะต้องอย่าไปสัมผัสตัวเขานะครับเพราะอาจทำให้ฉลามวาฬเขากลัวจนทำอันตรายกับนักดำน้ำได้ควรที่จะรักษาระยะห่างจากฉลามวาฬประมาณ สามถึงสี่ เมตรโดยเฉพาะบริเวณหางเพื่อป้องกันการถูกฟาดโดยไม่ตั้งใจสำหรับนักถ่ายภาพใต้น้ำก็ถ้าเกิดถ่ายภาพเขาเนี่ยนะครับ อย่าใช้แฟลชในการถ่ายภาพเป็นอันขาดเลยนะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติท่านบอกแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าฉลามวาฬเป็นสัตว์ที่ไวต่อแสงมากแล้วก็ห้ามโยนสิ่งของลงไปในน้ำด้วยเพราะว่าฉลามวาฬเขาจะกลืนกินทุกสิ่งที่มันอยู่ใกล้เข้าไปงดการตีน้ำแรงๆหรือกระโดดลงน้ำใช้ความเร็วเรือไม่เกินสองน็อตแล้วก็ไม่ควรนำเรือเข้าใกล้ฉลามวาฬอย่างน้อย ยี่สิบ เมตรครับ
อืมเนี่ยนะคะก็ย้ำเตือนกันด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ